สวัสดีครับผมชุณ พินัยธรรมนะครับ ก็วันนี้มาทำคลิปนะครับมาทำคลิปก็ก่อนปีใหม่ ที่จะถึงของปี 66 นะครับ 2566 นะครับ ก็ วันนี้ มาทำคลิปนะครับ ในเรื่องของ ไม่ได้เป็นเรื่องของพระเครื่องแล้วแต่เป็นเรื่องของ ปีใหม่เนี่ยจะไป ไหว้พระหรือจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยเป็นความรู้ส่วนตัวผมเป็นทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดทัศนคติส่วนตัวของผมเนี่ยมันไปรบกวนใครนะครับ ที่ทำให้รู้สึกว่าคุณฟังแล้วคุณไม่สบายใจคุณก็อย่าดูนะครับ ก็ปิดไปนะครับนะฮะ ประมาณนี้ก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับส่วนสำหรับท่านที่เข้ามาชมเนี่ยก็ขอให้ ชมด้วยความบันเทิงหรือความรู้หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ นะฮะก็ผมคิดว่ามันมีประโยชน์ครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามนะกด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับส่วนกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป นะฮะในครั้งต่อไปนะครับ ก็เช่นเคยครับวันนี้ใส่พระอะไรนะครับวันนี้ใส่พระเป็น วันนี้ไม่ได้เป็นพระนะครับอันนี้มันเป็นของเป็นเรียกว่าเป็นจีวรนะครับของทางหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับนะฮะก็พบที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับก็คือในตอนนั้นเนี่ย ตอนที่สมัยสักปี 2554 เนี่ยทางรุ่นพี่เนี่ย ได้มีการ บูรณะกุฏิหลวงปู่ที่วัดถ้ำนะครับก็เข้าไปก็เจอเครื่องใช้ของหลวงปู่ที่เก่าแก่ที่ทิ้งไว้ที่นั่นนะครับ อย่างเช่นพวกรถ เขาเรียกรถวีลแชร์นะครับแล้วก็มีเสื่อมีหมอนนะครับแล้วก็มีจีวรซึ่งรุ่นพี่เนี่ย ก็ได้ นำจีวรส่วนหนึ่งเนี่ย มาบูชานะครับโดยที่รุ่นพี่ผมเนี่ย เขาก็ จะลักษณะทำอะไรเวลาทำอะไรก็จะทำให้มีลักษณะสัญลักษณ์ของการช่วยให้รู้ว่า มันเป็นวาระไหนนะครับนะฮะ ก็รุ่นพี่ก็เลยนำ กาปั๊มของ วัดถ้ำสิงโตทองครับโดยให้ทางหลวงพ่อดำนะครับ เจ้าอาวาสของวัดถ้ำสิงโตทองนะครับประทับตาลงไปให้นะครับอันนี้รุ่นพี่ก็ให้ผมมาผมก็เลยนำมาบูชาไว้นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมมีอยู่ นะครับก็เข้าเรื่องนะครับว่าปีใหม่ปีนี้จะไปเที่ยวไหนดีผมก็คือตัวผมนะครับว่าปีนี้ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะปกติก็จะมีทริปไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่ปีนี้ตัดสินใจกับทางแฟนนะครับว่า จะไม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็จะอยู่ในกรุงเทพ ซึ่งมันจะมีวันหยุดอยู่ประมาณวันที่31นะครับคือวันเสาร์แล้วก็วันที่1นะครับคือวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ต่อด้วย1กับ2คือจันทร์อังคารนะครับ ทีนี้เราก็ยังไม่ได้วางทริปอะไรที่มากๆแต่คร่าวๆนะครับที่จะทำ จะไปเนี่ยจะไปไหน ก็ต้องแนะนำแบบนี้ครับว่า ปกติเนี่ย เวลาที่มันจะก้าวข้ามปีเนี่ยมันก็ควรจะทำบุญ อย่างบางคนปีชงปีอะไรผมก็แนะนำนะครับว่าใครที่จะเป็นปีชงนะครับ ในปี 2566ครับซึ่งประกอบด้วย ปีชวดนะครับเอ้ยไม่ใช่ประกอบด้วยปีละกาปีเถาะ แล้วก็ปีชวดนะครับแล้วก็ปีมะเมีย นะครับ4ปีนี้ครับฟังอีกทีนะครับละกา เถาะชวดมะเมียเนี่ย ก็ควรจะไปหาไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ให้ครบ12ดวงนะครับนะลองหาที่ดูนะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปเนี่ยผมก็จะมีบอกด้วยว่าในที่ตรงเนี้ย มีตะเกียงให้ท่านเติมน้ำมันได้นะครับแต่ท่านต้องพกน้ำมันไปบ้างเพราะบางที่เนี่ยก็ไม่ได้มีตะเกียงเพื่อจะไม่อาจจะไม่มีน้ำมันในการ support ให้ท่านนะครับก็ถ้าใครจะแก้ชงนะครับก็ไปทำนี้ได้แล้วก็หาวัตถุมงคลนะครับอาจจะเป็นเหรียญไต่ฮงกงนะครับหรือเหรียญแก้ชงวัดจุฬามณีอะไรพวกนี้ครับ มาใส่นะครับเพื่อจะได้คุ้มครองในช่วงปีชงได้นะครับ นะฮะ ทีนี้ก็จะมาเริ่มต้นเลยก็คือ เริ่มต้นนะครับผมก็จะมีการไปไหว้พระนะครับที่แถวเยาวราชนะครับก็โดยการที่จะขับรถยนต์ไปนะก็จะไปจอดนะครับที่วัดคณิกาผลนะครับส่วนใหญ่ก็จะจอดวัดคณิกาผลอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงข้ามก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องอะไรครับก็ search GPS นะครับ วัดคณิกาผลก็จะไปจอดตรงนั้นค่าจอดรถอยู่ที่ประมาณ ชั่วโมงละ50 บาทนะครับนะฮะก็จะจอดที่ตรงนั้นตรงนั้นก็จะมีตรงข้ามกับสน.พระประชัยนะครับพระประชัยนะครับผมก็จะแล้วตรงนั้นผมก็จะเดินนะครับเดินตามซอยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะไปทะลุที่วัดเหล่งนายีนะครับก็จะไปเริ่มต้นไหว้กราบพระนะครับที่วัดเหล่งนายีก่อนนะครับ นะพอไปกราบพระที่วัดเหล่งนายีแล้วนะครับตรงนั้นก็จะมีที่เติมตะเกียงหรืออะไรตอนนั้นก็ ก่อนจะเข้าไปอาจจะแวะกินนะครับตรงนั้นก็จะมีซอย ใกล้ๆวัดเหล่งนายีก็จะมีบะหมี่จับกังนะครับที่เป็นของแท้เลยนะครับหรือจะเป็นกระเพาะปลาเจ๊กุงนะครับเจ๊คุงเจ๊กุ้งเนี่ยครับนะผมก็จะไปกินเจ้านั้น แล้วรู้สึกมันจะมีซอยอีกซอยนึงก็จะมีบะหมี่เกี๊ยวอีกเจ้าหนึ่งซึ่งเพิ่งไปเจอแฟนก็ไปพบเจอมา เป็นซอยที่ก่อนจะถึงซอย พูดง่ายซอยที่มันจะ ซอยที่ก่อนจะถึงซอยบะหมี่จับกังเนี่ยมันจะมีซอยอยู่ซอยนึงที่มันจะทะลุกับตรงกับเหล่งบวยเอียครับเหล่งบวยเอียก็คือซอยที่ทะลุไปออกถนนอีกฝั่งหนึ่งของถนนเยาวราชราชวงศ์ทางฝั่งนู้นนะครับนั่นนะฮะซอยนี้ตรงข้ามกันเลยในซอยจะมีบะหมี่เกี๊ยวอยู่เจ้าหนึ่งเข้าไปถามก็ได้เลยครับ บะหมี่เกี๊ยวเจ้าเนี้ย จะมีความพิเศษคือเขามีปลาหมึกกรอบที่มาทำเหมือนบะเต็ง นะฮะรสชาติจะดีมากเลยกินแนะนำให้กินแห้งนะครับ หมี่เกี๊ยวแห้งเขาอร่อยมากนะครับเขาจะมีเหมือนน้ำ เหมือนน้ำหมูบะเต็งครับราดด้วย และส่วนบะหมี่จับกังไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนั้นก็สุดยอดอยู่แล้วถ้าคนชอบกินเยอะๆนะครับ แล้วบะหมี่ก็เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาในเรื่องหมูอบนะครับแล้วก็จะมี กระเพาะปลาเจ๊กุงนี่ก็อร่อยนะครับใช้ได้นะครับก็เข้าไปไหว้วัดเหล่งยีเสร็จก็เดินกลับมาเนี่ยก็ ระหว่างตรงทางที่แถวนั้นก็จะมีหอยทอดในหมงไม่แน่ใจตอนนั้นเช้านั้นเปิดหรือยังนะครับแล้วก็เดินกลับไปย้อนไปที่จะไปวัดคณิกาผลตรงช่วงนั้นน่ะ ก็จะมี ขวามือนะครับ จะมีตรงซอยอะไร ผมจำไม่ได้ฮะตรงนั้นเขาจะมีขนมผักกาดอาแปะคนนึงขายอยู่อร่อยมากนะครับ ขนมผักกาดแบบโบราณนะครับอยู่ซ้ายอยู่ขวามือนะครับนะฮะ พอเดินมาถึงตรงวัดคณิกาผลก็เริ่มต้นเลยวัดคณิกาผลไปหน่อยก็จะเป็น ไต่หงกงครับก็จะไหว้ศาลเจ้าไต่หงกงนะครับนะตรงนี้ก็จะมีน้ำมันตะเกียงอีกนะครับก็สามารถเติมได้เสร็จเดินออกไต่หงกงมาด้านขวามือครับมองไปทางด้านขวามือด้านซ้ายมือครับจะมีศาลเจ้าเจ้าแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมครับซึ่งเป็นศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมโบราณมากเลยครับตรงนั้นก็ไปไหว้ได้นะครับเสร็จแล้วเดินต่อมานะครับเดินจากพระโพธิสัตว์กวนอิมในฝั่งเดียวกันเดินต่อมาไม่ถึงประมาณ 100-200 เมตรเนี่ยก็จะมี ขึ้นไปข้างบนนะครับขึ้นไปข้างบนของสน.พระประชัยไปไหว้ อาแปะยีกอฮงครับ นะฮะอาแปะยีกอฮงนี่เป็นเทพเขาเรียกว่าเป็น บิดาแห่งหวยกอขอนะครับ ใครนี่ชอบ โชคลาภเสี่ยงโชค อะไรเนี่ยขึ้นไปไหว้อาแปะยีกอฮงก็คือไปทางด้านหลังสน.พระประชัยขึ้นลิฟต์ขึ้นไปนะครับ ก็จะไปไหว้อาแปะยีกอฮงให้เต็มน้ำมันไปด้วยนะครับข้างบนมีตะเกียงเหมือนกันก็สามารถจะไปขอโชคขอลาภได้ครับลงมาเนี่ยข้างหน้าสน.พระประชัยก็จะมีพระพิฆเนศอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำมันตะเกียงก็สามารถตะเกียงเติมได้แล้วก็ในวัดคณิกาผลเองก็มีตะเกียงของมีตรงนั้นรู้สึกมีบูชาหลวงพ่อโตอยู่นะครับหลวงพ่อโสธรก็มีตะเกียงเยอะแยะเลยสามารถที่จะเติมน้ำมันตะเกียงได้นะอันนี้คือทริปของตรงเยาวราชนะครับเสร็จเนี่ย ปกติก็จะขับรถนะครับ จากตรงนั้นเนี่ยข้ามฝั่งนะครับ มาฝั่งธนนะครับ พอลงสะพานพุทธลงสะพานพระปก ลงพระปกนะครับ ลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้าตรงสวน วัดอนงครับตรงสวนธนบุรีตรงนั้นนะครับ เข้าไปก็จะมีเสิร์ชไปเลยครับศาลเจ้าพ่อกวนอูครับผมก็จะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อกวนอูที่เก่าแก่มากในสมัยตั้งแต่สมัย น่าจะเป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับนั่นนะครับ นะตรงนั้นน่ะผมก็จะไปไหว้พระโพธิสัตว์ไม่ใช่ครับ พระเจ้า ศาลเจ้า เทพเจ้ากวนอูนะครับก็จะไปไหว้กวนอูเนี่ย เป็นเทพเจ้าของความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ ในอดีตเนี่ยพอท่าน เสียไปแล้วเนี่ยก็ขึ้นไปเป็นเทพนะครับเรียกว่าเทพเจ้ากวนกงนะครับเป็นเรียกเทพกวนกงนะครับ ก็คนนับถือบูชาใครจะไปขอเรื่องของ คดีความนะครับหรือเรื่องของตามทวงหนี้ทวงสินหรือต้องการบางคนเนี่ยแต่ตอนนั้นเหมือนกันผมเนี่ยกำลังจะดิวซื้อบ้านเนี่ย นะผมก็ผมก็เห็นนะครับมีคนก็เอาโฉนดที่ดินเอาอะไรไปใส่ในมือ ของเทพเจ้ากวนอูเนี่ยเขาก็จะได้นะครับตอนนั้นผมก็มีดีลเหมือนกันแล้ว ก็ มีบนไว้แล้วก็เอา โคมนะครับไปถวายนะครับโคมคู่หนึ่งไปถวายนะครับตอนนั้นก็ได้สำเร็จเหมือนกันนะครับนะฮะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งหรือ อันนี้ก็คือประมาณนี้แล้วก็ มาเสร็จนะครับก็จะมีไปไหว้หลวงปู่โตที่ตรง ตากสินไอ้ตรงท่าพระนะครับ ไหว้หลวงปู่ได้นะครับที่ตรงนั้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนหรือจะเป็นอย่างอื่นนะครับในวันอื่นก็จะมี ไป ไหว้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็ผมก็นับถือนะครับเพราะว่าเวลาหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงเขาเคยบอกว่า ถ้าเวลาที่ ท่านสั่งไว้ตอนเสียว่าถ้าจะให้ท่านช่วยให้เรียกชื่อท่าน บางครั้งเวลาที่ผมมีความจำเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ว่ามีความเดือดร้อนไม่สบายใจในบางเรื่องบางราวเนี่ยผมก็จะบอกว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รบกวนช่วยผมเรื่องนี้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ผมก็สำเร็จเหมือนกันนะครับนะฮะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็จะมีพระเครื่องดังๆนะครับดูนิดหน่อยอยู่พอสมควรนะครับพวกปิดตาพระปิดตานะครับแล้วก็เหรียญ ข้าวหลามตัดอะไรพวกนี้ครับนะฮะก็ไปไหว้ได้อยู่แถวนนทบุรีครับเส้นทางรัตนาธิเบศรนะครับตรงนั้น นะก็จะไปไหว้แล้วก็อยู่กรุงเทพไปไหนอีกก็ เช้าๆนะครับบางทีเช้าๆเนี่ย ก็จะมีขับรถนะครับไปบางขุนเทียนชายทะเลนะครับนะไปซื้ออาหารทะเลมาทำกินกันนะครับ นะก็แนะนำก็จะมีร้านหนึ่งที่ผมไปซื้อประจำคือร้านเจ๊หน่อยนะครับ นะร้านเจ๊หน่อยเขาก็จะมีขายอาหารทะเลสดๆเลยนะครับสมมุติถ้าคุณซื้อกุ้งซื้อปูซื้ออะไรก็สามารถให้เขาทำได้เลยนะครับนะเขาก็จะทำให้คุณได้เลยนะครับแล้วคุณก็กลับมากินอย่างเรียกว่าสนุกมีความสุขครับนะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบไม่ชอบทำนะก็ให้เขาทำให้เลยอาหารทะเลก็สดๆอย่างเช่นกุ้งก็กุ้งเป็นๆเลยครับส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยกินกุ้งแม่น้ำถ้าเป็นไปซื้อตรงนั้นก็จะซื้อปูม้านะครับ แล้วก็กุ้งแชบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยครับ นะปลาหมึกไข่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีซื้อประมาณนี้หรือหอยตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้แถวนั้นก็จะเป็นเด่นเรื่องอย่างนี้นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่ไหนอีกครับก็จะมีไปไหว้ อาจจะมีไปไหว้นะครับ อาแปะโรงสีที่ปทุมธานีนะครับนะวัดสันเจ้าครับก็ search ไปเลยนะครับ หาใน Google Map นะครับว่าวัดสันเจ้าอยู่ตรงไหนเดินทางเส้นทาง ทางด้านพระราม 5นะครับไปเรื่อยๆนะครับที่วัดสันเจ้านะครับก็ไปไหว้ อาแปะโรงสีเนี่ยก็มีความสัมพันธ์นะครับก็คือว่าเป็นบุคคลที่นับถือหลวงปู่มากครับ หลวงปู่โต๊ะเรานี่แหละครับนะท่านนับถือมากนะครับสมัยก่อนเนี่ยอาแปะโรงสีเนี่ย ท่านก็จะเป็นคนที่ มีพวกเจ้าสัวต่างๆเนี่ยให้ท่านไปดูเรื่องของ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ดูเรื่องของสถานที่นะครับดูฮวงจุ้ยต่างๆ ท่านก็จะไปจัดการให้เวลาที่มีการตั้งพิธีหรือตั้งศาลต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดท่านไปทำพิธีเนี่ยท่านจะ request มาเลยนะครับ ว่า ต้องให้หลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อทองอยู่เนี่ยไปทำพิธีทางด้านสงฆ์ให้ท่านนะครับงั้นหลวงปู่กับหลวงพ่อทองอยู่เนี่ยท่านก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ มีความนับถือเขาบอกว่า ผ้ายันของหลวงพ่อทอง ของอาแปะโรงสีในยุคแรกๆเนี่ย ทำจาก จีวรนะครับของหลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อทองอยู่นี่แหละครับซึ่งมี สนนราคาเช่าหานะครับ ที่เรียกว่าสูงเป็นหลักแสนเลยนะครับนะฮะแต่หาตัวจริงค่อนข้างจะยากนะครับ ยันของท่านก็จะเป็นยันกลานะครับนะฮะอาแปะโรงสีก็เวลาท่านไปบูชา ไปกราบไหว้ก็ขออย่าบนนะครับขออะไรขอเลยเขาก็บอกแล้วอย่าไปบนนะครับว่า ทำแล้วจะให้อะไรทำแล้วจะอะไรนะครับอย่าไปบอกทำแล้วจะได้อะไรเขาสำเร็จจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปพูดนะครับขอก็ขอเลยจะขอถูกหวยจะขอให้สำเร็จเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ขอไปนะครับส่วนท่านจะเอาอะไรไปถวายก็บางคนก็มีจระเข้อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เห็นว่าอาแปะท่านชอบกินพวกเกาเหลาเลือดหมูก็บางคนก็เอาเกาเหลาเลือดหมูไปถวายนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะนี่ก็คือทริปที่อาจจะต้องเลือกอยู่นะครับแต่เยาวราชไปแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิวนะครับก็เส้นทางราชบุรีนะครับหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับก็อยู่ที่เส้นรอยต่อระหว่างนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ3เส้นรอยต่อนะครับ ก็เข้าไปกราบ หลวงปู่หลิวนะครับก็มีเต่านะครับเดินไปลอดใต้ท้องเต่านะครับแล้ว ก็นำลิโพไปถวายนะครับนะหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ กับจังหวัดราชบุรีก็อาจจะมีทริปที่เราไปเหมือนกันนะครับมีหลายที่แล้วก็หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับก็จะไปทำความสะอาดนะครับที่กุฏิหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอจอมบึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นไปได้แล้วส่วนใหญ่ก็ถ้าตรงนั้นเสร็จก็จะ วิ่งรถนะครับ ไปเที่ยวแถวสวนผึ้งก็จะมีครัวตะนาวศรี ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวที่ครัวตะนาวศรีกันด้วยนะครับก็เรียกว่า ก็เป็นอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยครับสวนผึ้งก็น่าเที่ยวมาก นะครับอันนี้คือทริปคร่าวๆนะครับที่ว่าปีใหม่ที่อยู่4วันเนี่ยจะไปตรงไหนบ้างแต่คิดว่าเนี่ย ไปอยู่ในวงนี้แหละครับถ้าใคร พบเจอกันก็ทักทายกันแต่ก่อนอื่นก็ถ้าเดินทางตรงไหนก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้เดินทางด้วยปลอดภัยบารมีหลวงปู่เมตตาคุ้มครองนะครับครับทริปนี้ปีใหม่นี้ครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับ มีเงินมีทองครับขอให้ท่านพบความสุขนะครับ มากๆนะครับความทุกข์ถ้าต้องพบเจอนะครับขอให้ผ่านไปโดยเร็วนะครับครับสวัสดีปีใหม่ปีนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ